กันแล้ว เบ๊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  Basah please. Oh, basah please. คือจะบอกว่าตรงนี้คือน้ำจะแรงมากเลยเธอ จุดตรงนี้จะเป็นสะพานนะหัวสะพานจะผ่านอ่าอบตบือมังนะ ดูทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะฮะทุกคนตอนนี้พี่วีกำลังจะพาแม่หลานแล้วก็ไปดูน้ำที่แถวบือมังนะฮะ พี่วีจะพาทุกคนไปดูว่าน้ำจะขึ้นเยอะแค่ไหนนะทุกคนแล้วพี่วีจะไปกับรถ บี เอ็ม ราคาสิบสองล้านบาทนะเธอดูนะดูดีๆนะดูคุณแม่มีสโลคุณแม่หรือว่าไปมุซ่าตัวเดมาดูร่ม <laughs> ใครสนใจร่มนี้ไปกดใน TikTok ได้เลยนะฮะ โอเคป่ะ เออkita tengok ai. Okey, molek kat dah. Jatuh tak tu dah tak laki demo duk konung tu. <laughs> Eh, lek pajo. เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือชุมชนบ้านมาเฮคือไปตะลุยไปดูน้ำที่บือมังหมดแล้วนะดูขนาดบริเวณนี้เยอะมากเดี๋ยวจะได้ดู นะ ไอ้ ฟาริดาเป็นฟาริดาหนึ่งไอ้นี่ผมอยากทำผู้ชมซะเนอะ บอก
Hari ni ya,
บอก
ada kejuk lah, tu tak nak goyak.
อ่า
Tak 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 boleh.
อย่าแต่งเงินเจ๊งอจากอันเล่ฟาริดา เดี๋ยวเรามาลุ้นนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกไม่หยุดตั้งแต่คืนนะจะมาอะไรกันได้แหละ จะมาตับตับพุติพุติแหละ
Ah, tak.
มันada berangkat dak malam. Eh, ada berangkat dak malam hujan lepas. ทำลงแล้วหนึ่งจะไปลุ้นน้ำตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวแฟนก็ให้ดูหน้านี่ในหน้าบ้านตัวเองมันเยอะมากทุกคนดูสิ โอ้โหจะไม่ไหว กันแล้ว เบ๊ เบ๊เบ๊เบ๊ Basah please. Oh, basah please. Aku tengok budak gitu. Hei, hei, kau ni. โอ้ เยอะมากทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาขึ้นให้ดูนะฮะ
Nah, tengok padi.
ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวอันนี้ปาดสิ ตอนนี้อย่างที่ดิสินี่ แสดงว่าต้องจอดตรงนี้ นี่ทุกคนดูสิตอนนี้พี่วีถึงแล้วนะที่ถนนอ่าเบอร์มังนะเรือทางผ่านของอบตเบอร์มังนะจูนะ เฮ้นายโยแต่นตูลงมาตัวมึงมาอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่วีจะผ่านไปตรงโน้นนะ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นทางผ่านของอบตนั่นคือจะพาไปตาม ดูนะ ทุกคนดูบริเวณนี้นะเยอะมากคนดูสิแต่ละปีอ่ะแต่ละปีน้ำจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าปีนี้คือรู้สึกว่า ปีก่อนอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจึ้งมากขนาดบ้านซูยังเข้าเลยเธอ ก็ตัวจุดตาย เธอเธอแล้วพี่จะบอกนะทุกคนดูนะ ต้นยางอ่ะแต่ละต้นตอนนี้กรีดยางไม่ได้เลยเพราะว่าตั้งแต่ฝนตกพี่บอกแล้วนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกแล้วก็เดือนธันวาฝนจะตกหนักมากถ้าจะหยุดตกก็คือเดือนมกรานะเธอ
Makan
นี่ทุกคนพี่จะบอกว่าตรงนี้คือน้ำจะแรงมากเลยเธอจุดตรงนี้จะเป็นสะพานนะหัวสะพานจะผ่านอ่าอบตบุมังนะดูทุกคนปีนี้รู้สึกว่าแรงมากปีก่อนไม่ได้แรงขนาดนี้นะแล้วพี่วิจะแพนกล้องให้ทุกคนได้ดูฝั่งนี้นะทารามดูสิ เออ คือใจลึกๆของพี่วีพี่วีจะเดินไปนะฮะแต่บางทีรู้สึกพี่วีกลัวนะแต่จะพยายามให้ถึงที่สุดให้ทุกคนได้ดูนะทั่วประเทศเดี๋ยวดูนะ
Nah.
ตากล้องไม่ต้องมานะอันตราย คือพี่ว่าน้ำคือจึ้งมากเธอไหลแรงมากๆนะน้ำแรงมากแล้วตอนนี้คือในหมู่บ้านตอนนี้คือบางบางบางส่วนคือเยอะไม่ใช่บางส่วนคือในมาเฮียคนน้ำเข้าในหมู่บ้านอ่ะน้ำเข้าในบ้านคือเยอะมากของพี่วิก็เข้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องฟังต้องจึ้งแน่ๆนะเดี๋ยวพี่วิจะนำคนได้จุดอารา เพื่อพวกเธอฉันยอมเปียกเออฉันทำได้หมดเลยนะเพื่อทุกคนได้ดูนะยอมจริงๆนะเธอแล้วพี่จะบอกว่าฝนหนักฝนตกหนักขนาดนี้นะพี่อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพไว้ดีๆนะใครมีลูกมีหลานนะก็ต้องดูแลนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะฮะอย่าปล่อยลูกไปโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนชราก็แล้วแต่นะอย่าปล่อยนะเพราะช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะมากอ่าพี่วีดูตอนนี้คือโกตาบารูก็เต็มนะฮะแล้วก็แถวยะลาก็เต็มมากๆเลยเธอดูสิ แล้วดูคอนเสิร์ตข้างหลังนู้นจะมาหรือไม่มาจะมาหรือไม่มา <laughs> ดูนะเธอนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้พี่วีนะเพราะว่าตอนนี้คือน้ำเยอะมากพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่วีมาตอนนี้แล้วพี่วีจะได้กลับหรือเปล่าเพราะพี่วีมากดมามากับรถ วี เอส ราคาสิบสองล้านบาทนะเธอแล้วพาปริดามาเองว่ะไม่รู้จะเป็นยังไงไปกันนะทุกคน see you.